จากสถานการณ์พายุคมปาซุ สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวน้ำป่าทะลักซัดคอสะพานคลองแสลงขาดพัง ยาว หก เมตร ลึกกว่า หนึ่ง เมตร ไม่สามารถใช้สัญจรได้นั้น กรมทางหลวงชนบทขอเรียนชี้แจงว่า ถนนสายจบหนึ่งศูนย์สามศูนย์ แยกทางหลวงหมายเลขสาม ถึงบ้านวังแซม อำเภอเมือง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุคมปาซุ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม เวลา ห้านาฬิกาทำให้ถนนช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งบวกแปดร้อย น้ำกัดเซาะคอสะพานขาด ความยาวประมาณ สาม เมตร ทำให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ โดยแขวงทางหลวงชนบทจันทบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมเข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและติดตั้งป้ายเตือน จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกปลอดภัยให้แก่ประชาชน ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาน้ำได้ลดลง ทางแขวงทางหลวงชนบทจันทบุรี จึงได้นำเครื่องจักรและลำเลียงวัสดุเข้าพื้นที่ดำเนินการซ่อมแซม ปักกำแพงกันดินชั่วคราว และลงวัสดุบดอัดคอสะพานทันที ซึ่งปัจจุบันสามารถเปิดการจราจรให้ประชาชนใช้สัญจรได้ตามปกติ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเดียวกัน และเมื่อสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ จะเร่งดำเนินการสำรวจสายทางที่ได้รับผลกระทบตลอดทั้งสายทาง เพื่อฟื้นฟูให้ถนนกลับเข้าสู่สภาพปกติอย่างเร็วที่สุด พร้อมให้หารือแนวทางหรือวิธีการแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันและลดอัตราความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอย่างยั่งยืน